กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่าวบิวพาแซ่บสกลทุกท่านนะครับผม กะมื้อนี้กะคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พามากินต้มมาม่า พอดีซื้อเกาเหลามาครับ เกาเหลามาใส่กับต้มมาม่าอยู่ห้องครับ ซื้อเกาเหลาถุงหนึ่งครับ มาใส่กับต้มมาม่า มาเด้อ แซ่บๆ นำกันพ่อแม่พี่น้อง ต้มมาม่าใส่ไข่เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม น้ำส้มใส่จักหน่อย น้ำส้ม น้ำมัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมนึกยุ่งพ่อแม่พี่น้อง เสียงต่อก่อน อ่ะ โอเค เรียบร้อย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ มาเริ่มรับประทานเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้มมาม่าครับ ต้มมาม่า ซื้อเกาเหลามา มาโตนลงกับมาม่าครับ เกาเหลาหมู เกาเหลาหมูต้มยำ เอามาโตนใส่กับมาม่า คนก่อน ขาดซีอิ๊วดำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผมละมักกินแท้เด้ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำๆ อันนั้นนะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขาดบ่ได้ครับ ซีอิ๊วดำ คันใส่แล้วมันสิเป็นเส้นดำๆ จักหน่อยเหลื่อมๆ จักหน่อย แซ่บ ชิมก่อน เข้าท่าแล้ว ชิมแคบหมูก่อน โอเคแล้ว ต้องใช้ส้อมพ่อแม่พี่น้อง ช้อนบ่ได้ละ แซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวบิวพาแซ่บสกลหน่อยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเลยเด้อครับ เอ้ย บ่แม่นแหม ขอเป็นกำลังใจให้บ่าวบิวพาแซ่บสกลหน่อยเด้อครับผม <laughs> มาครับ ก็บ่าวบิวพาแซ่บก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนคือกันครับ ที่กำลังเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่นะครับ เฮ็ดไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มันจั่งใดมันก็เป็นความสุขของเฮาครับผม คันเฮาบ่เฮ็ด เฮาก็คิดอยู่หั่น โอ้ ตอนใดน้อกูสิเฮ็ด ตอนใดน้อกูสิได้เฮ็ด แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดไปแล้ว เฮาเฮ็ดไปแล้ว เฮาก็สบายใจเฮาบ่ครับ เฮาก็สิบ่ได้คิดว่า เอ้า กูกินมื้อนี้กูบ่ได้ถ่ายคลิป คันเฮาถ่ายไปแล้วมันสิแล้วใจเจ้าของครับ ก็เลยว่าต้องได้เฮ็ดนะครับ บ่แม่นหยังดอกว่ามันบ่มีเวียกหยังบ่มาถ่ายคลิปลงนี่ บ่แม่นครับพ่อแม่พี่น้อง คันบ่ได้ถ่ายมื้อใดนี่ มันสิคิดล่ะ มันสิคิดว่า เอ้า มื้อนี้กูคือบ่ได้ถ่ายคลิปนี้ลงวะ กูกินหยังน้อมื้อนี้คือบ่ได้ถ่ายลง แบบนี้นะครับ มันเป็นคือกันบ่พ่อแม่พี่น้อง ผมละเป็นนะครับ ผมก็ต้องได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยแหละครับผม เว้าพื้นมาม่านี่สุดยอด กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ กินยามใดแซ่บยามนั้นพ่อแม่พี่น้อง สมัยยังน้อยก็สองห่อ สองห่อก็บ่อิ่ม สมัยนี้ก็ยังสองห่อคือเก่าอยู่ครับ ช่วงนี้แดดฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง ไปเฮ็ดงาน ขับรถตากแดดซุมื้อซุมื้อ อิโตนแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นฮ้อนนะครับ จักละเฮ็ดแนวใด ฮ้อนก็ฮ้อนกะด้อ ยามฮ้อนก็ได้ กะเบิ่งดูแลเจ้าของเอาเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้อง แดดฮ้อนๆ ก็กินน้ำเย็นๆ หาซื้อไอตอกไอติมกิน หวานหยอกหวานเย็น ของหวานหั่นล่ะ เย็นๆ แซ่บๆ สุดยอด